เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck ครับวันนี้มาอยู่กันใน State of Decay อีกเช่นเคยนะครับผมใน part นี้นะครับเราจะมาทำภารกิจแล้วก็ทำอะไรทุกๆอย่างให้มันเรียบร้อยกัน เรียกว่าให้บ้านเราพร้อมอยู่เพราะว่าซึ่งดูลักษณะแล้วเนี่ยผมอาจจะได้ไปเริ่มเล่น save ใหม่นะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเราต้องทิ้งทวนให้บ้านหลังนี้เนี่ยมันดีที่สุดนะครับเรียกว่าพร้อมอยู่เรียกว่าโอเคเลยนะครับผมทีนี้นะผมมีรถอยู่คันหนึ่งนะครับบริเวณณตรงนี้ทุกคนนี่ Military Truck นะครับเป็นรถ ที่ไม่พังด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่มีน้ำมันเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันซึ่งมันเป็นรถกระบะบอกได้คำเดียวเลยว่า heavy สุดๆนะฮะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครนิดนึงนะครับผมจะให้จิมมี่ออกไปใช้งานบ้างมาจิมมี่โอเคมาเอาละครับผมลงกันก่อนเดี๋ยวใน part นี้นะครับผมจะไปทำการเก็บ quest ด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนเห็นไหมว่าผมมี quest ในเรื่องของอาการ kill ซอมบี้ให้ได้หนึ่งร้อยตัวนะครับโดย shotgun นะครับตอนนี้ได้สามสิบห้าตัวซึ่งใน part นี้ผมจะทำให้ได้หนึ่งร้อยตัว ไม่รู้ได้เปล่า <laughs> ดูก่อนว่าเรา craft โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผม craft อะไรเยอะแยะวะเนี่ยลืมไปหมดแล้วเนี่ย จำไม่ได้ว่า craft อะไรแต่ว่า craft ลูกกระสุน ได้ไหมถ้า craft ลูกกระสุน shotgun ได้ก็แจ่มอู้เฮ้ยผมว่ามันก็แจ่มๆอยู่นะ ครับลูกกระสุนสักสองกอง อุ้ยได้อยู่นะครับเก้าสิบนัด เอาล่ะได้ลูกกระสุน shotgun เก้าสิบนัดโอ้โหหนึ่งร้อยดอกเลยเหรอเอามาเอาใส่ตัวมา เอาเก้ามมเก็บไป ใส่มาให้หมดเลยเดี๋ยวเราจะเอาปืน shotgun นะครับผมไปทำภารกิจกับเรานะวันนี้นะครับเราจะได้ quest ให้เสร็จไปเลยนะครับนี่ปืน shotgun ก็มีหลากหลายมากหลายตาซึ่งผมก็จะเอาวันนี้ไปแล้วก็ติดอันเล็กไปด้วยนะครับอ่าเผื่อได้ใช้เผื่ออันนึงมันพังเราจะได้ใช้อีกอันนึงต่อเลยนะครับจัดไปซึ่งใน quest ณตอนเช้านี้นะครับที่เราต้องไปทำกันก็คือเราจะต้องทำ quest สาม quest หลักๆนะครับ quest ที่หนึ่งก็คืออันนี้โอเคอยู่ไกลเหลือเกินมีคนต้องการ material นะครับชื่อ Greenwood เฮ้ยนี่เป็นกองหน้าแมนยูนี่หว่า <laughs> เออนะครับผมทีนี้มีคนต้องการถุง material หนึ่งอันแน่ๆเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับมี quest อีกแล้วเฮ้ยมึงมี quest บ่อยจังเลยนะบ้านหลังนี้แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นคนที่รอดชีวิตต้องการความช่วยเหลืออยู่นะตรงนี้โอ้โหจะออก map อยู่แล้วโอเคสาม map สามภารกิจตรงนี้อยู่ด้านล่างหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ easy สุดๆนะครับผมทีนี้เราจะแวะไปเอารถคันนี้ก่อนนะอย่าเอาน้ำมันไปด้วยแล้วกันอ่าเอาน้ำมันไปด้วย น้ำมัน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 ไม่มีเหรือไง <laughs> น้ำมันรู้สึกว่าน้ำมันจะไม่มีเดี๋ยวขอไปเบิกน้ำมันสักหนึ่งถังแล้วกันนะน้ำมันหน่อยครับโอเคได้หนึ่งถังแล้วสวยงามทีนี้เนี่ยผมจะเอารถไปเปลี่ยนทุกคนอ่ารถไปเปลี่ยนอุ้ย ออกมาก็เจอต้อนรับเลยทีนี้เนี่ยผมจะเอารถไปเปลี่ยนครับทุกคนรถคันนี้เนี่ยตอนแรกผมกะว่าจะทำการอัปเกรดแต่ผมไปเจอรถกระบะที่มันอัปเกรดอยู่แล้วนะครับเป็นเกาะแบบเกาะใหญ่มากเลยผมก็เลยคิดว่าเออเอารถคันนี้ไปแลกดีกว่าเพราะว่ายังไงซะเราจะอัปเกรดสองอันทำไมให้มันเปลืองใช่ไหม เอาละทีนี้ไปเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ลืมไปมีภารกิจภารกิจหนึ่งครับเขาต้องการ material ด้วยนี่เอ้ยเดี๋ยวเราเอาไปด้วยลืมลืมลืมเราต้องเอาไปให้คนแถวๆนั้นด้วยนะครับเอามาเบิก material หน่อยสวยห้าอันนะครับทีนี้เราก็แบกของไปหนักอึ้งเลยจิมมี่ก็หนักอึ้งเลยตอนนี้ไปเดี๋ยวเราจะรีบไปรีบกลับครับรีบทำงานให้เสร็จนะวันนี้แล้วก็จะเคลียร์บ้านเราให้สวยสดงดงามเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องซ่อมรถคันนี้กลับมาเป็นสภาพเดิมแล้วก็เอารถคันนี้ให้กลับมาจอดตรงนี้เดี๋ยวผมจะจอดรถแบบเท่ๆเป็นมอเตอร์โชว์เลยวันนี้เพราะว่าเราจะมีรถหุ้มเกราะสามคันแจ่มๆเลยโอเคครับขึ้นรถเดี๋ยวผมจะแวะไปเอารถก่อนนะแล้วเราค่อยไปทำภารกิจกันเราจะได้ขับรถแบบเท่ๆชนเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องใช้แล้วรถคันนี้เอาให้พังไปข้างเลยโบ๊ะเขาให้อีกสองร้อยเมตรเราจะได้รถคันใหม่นะครับเป็นรถที่แบบไฉไล่สุดๆนะเมื่อคืนเมื่อคืนในเกมนะครับผมได้ทำการฟาร์มแล้วแล้วก็ไปเดินเจอพอดีเลยนะครับเออแม่งใช้ได้เลยทีนี้เราก็ไม่ต้องไปทำการสร้างเองนะครับเพราะจะได้ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรเรามีรถใช้แบบฟรีๆแล้วเป็นรถที่แข็งแกร่งสุดๆอ่ะอยู่แถวๆตรงนี้แหละผมจำได้ นี่ไงนี่หูบอกได้คำเดียวเลยว่า สุดจัดประหลัดแปะนี่ครับผมรถคันนี้บอกได้คำเดียวเลยว่า โคตรโหดกระโดดเทป เดี๋ยวทีนี้ครับผมจะเติมน้ำมันเพราะน้ำมันเขาหมดใช่ไหมอ่ะเติมน้ำมันแล้วเติมได้ไม่เต็มถังนะครับผมได้ประมาณสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แต่ก็ขับได้ไกลอยู่นะเอาล่ะทีนี้เราจะ mark จุดข้างล่างนี้ครับเราต้องไปช่วยเหลือคนที่เขาต้องการ material ตรงนี้แล้วก็ตามด้วยสอง quest ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะ โอเค ชวบ นี่ ไปแล้วครับชนดะให้หมดเลยหูรถมันเอาเรื่องเนี่ยโอ้โห รถมันไม่เร็วนะครับแต่ว่าผมว่ามันเน้นคุณภาพนะ <laughs> เรียกว่าเน้นตบทีเดียวอยู่นะครับ อึ๊บชึบโอเค ไปครับขับรถอย่างนี้แล้วเรียกว่ามีภูมิฐานนะบอกได้คำเดียวเลยว่า <laughs> ไม่ต้องกลัวตาย <laughs> รถแม่งดุสุดๆนะครับแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยความที่มันช้าๆหน่อยแต่ถ้าเกิดอยากขับรถเร็วๆนะก็ต้องไปนู่นเลยนะครับไปเอาไอ้พอชหุ้มเกาะของเราขับไปแล้วกันแต่ว่าพอชหุ้มเกาะผมจะผมจะจอดไว้เฉยๆแล้วกันนะผมจะเอาคันนี้ไปใช้บ้างไหนๆเราก็เพิ่งได้รถคันนี้มาเราก็ขับให้มันชินหน่อยนี่ก็ชนดิครับผมรถผมหุ้มเกาะขนาดนี้มันจะพังได้อย่างไรเดี๋ยวจะขับรถยาวๆครับตอนนี้ภารกิจของเรา แป๊บหนึ่งนะลืม mark จุดนะครับภารกิจของเราไปกี่ร้อยเมตรเอ่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับตอนนี้เนี่ยผมสำรวจ map แทบจะหมดทุกที่แล้วนะครับอาจจะเหลือโซนซ้ายมุมบนนิดนึงนะครับแล้วก็เคลียร์หัวใจซอมบี้อีกนิดนึงนะครับก็น่าจะหมดแล้วแต่ว่าผมเชื่อว่ามันอาจจะมีหัวใจซอมบี้ที่แบบหลงเหลืออยู่บ้างอะนะแต่ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะแต่รถคันนี้มึงช้าจริงว่ะ <laughs> คือมึงเต่ามากอะคือขับอย่างช้าถ้าเป็นพอชนะผมบอกเลยว่าถึงไม่นานแล้วเนี่ยโอเคครับใกล้ถึงเป้าหมายภารกิจแล้วอีกประมาณสองร้อยกว่าเมตร อู้อยู่โอ้อยู่ตรงเมืองนี้ผมจำได้แล้วครับเป็นเมืองที่เคยมีเพลคฮาร์ดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ดูเอาเรื่องนะ เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้แล้วกัน จอดรถ อึ๊บโห โหรถเราแม่งสุดจัดจริงๆอะทุกคนดูดิ เอาเรื่องไหม เฮ้ยลืมไปทำ quest นี่วะทำ quest shotgun หน่อย shotgun หน่อย shotgun หน่อยโอเคค่อยๆเก็บไปทีละตัวครับเดี๋ยวก็ครบหนึ่งร้อยเอาโอ้โห last shot กันอีกตรงนี้มีซอมบี้อีกตัวเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอืออือ โอ้โหมันเสียงมันแบบแน่นปักดีนะเวลายิง shotgun ใส่หัวซอมบี้เอ้ย ทำ quest ทำ quest อือหืออือหือผมเสียวอย่างเดียวก็คือกระสุนไม่กลัวหมดนะกลัว กลัวปืนพังก่อนโอเคครับเพื่อนฝูง ต้องการอะไรกันเอ่ยเอ้าเป็นครอบครัวคุณทหารเหรอเอ้ยข้างหลังมีหนึ่งตัวทำไรอะ ทำไรอะทำไรอะครับโอ้โห ยิงซะหัวเด่นเลยโอเคผมต้องคุยกับใครเอ่ยรู้สึกว่าต้องคุยกับคนที่ชื่อกรีนวูดเป็นผู้หญิงด้วยนะมา เอาไปเลย stack material เราขนมาให้เธอแล้ว เย่เราเป็นเพื่อนกันยังอะตอนนี้เราเป็นแค่คนคนคุ้นเคยเอายังไม่ได้เป็นคนคุ้นเคยยังไม่เป็นคนยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกโอ้โหต้องทำ quest ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เป็นเพื่อนกันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินหน้าไปอีกเจ็ดร้อยเมตรเพื่อไปทำ quest กับเพื่อนเรานะครับผมไม่ได้เอาแกลลอนน้ำมันเพิ่มมาด้วยนะครับเอามาแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องหาตามทางนี่แหละเผื่อจะเจอไม่งั้นเนี่ยน้ำมันหมดแน่ๆไปละ ไอเราก็นึกว่ามันจะเร็วกว่านี้นะเห็นรถกระบะคันอื่นมันก็จะเร็วกว่านี้หน่อยอันนี้มันอืดมากเลย โอเคครับผมใกล้ถึงเป้าหมายแล้วชนเข้าไป โอ้ตรงนี้ทำไมรถมันกระเดระนาดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวซ้ายขวาเอ้ย มาเร็วๆนี่คือพังได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เหมือนผมไม่เคยผ่านเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวนะผมเคยผ่านตรงนี้ป่าวะเอ้ยเหมือนเส้นนี้ไม่ค่อยได้ผ่านเลยเนาะจำทางไม่ค่อยได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังมีอะไรด้วยวะเนี่ย อ๋อตรงนี้ผมเคยผ่านมาแล้วครับเคยโดนซอมบี้ลุมสกรรมอยู่อ๋อนี่ไงบ้านเขาอยู่ตรงนี้นี่เองเออแล้วก็ลืมไปผมต้องไปเคลม outpost ด้วยนะครับใน part นี้เพราะว่าผมมีแต้มเหลืออยู่หนึ่งสล็อตเอ้ย มายังไง ยิงผ่านลูกกงยิงผ่านลูกกงไม่ตายยิงตรงนี้แหละเอ้ยมาเรื่อยๆสี่สิบห้าตัวแล้วครับเก็บซอมบี้ก่อน เราต้องทำ quest นี่ดีกว่านี่ดีกว่า ยิงระยะประชิดหัวแดนทุกตัว จะห้าสิบตัวแล้วครับเอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาเลยครับมาดิครับปืนมันทนดีไว้เฮ้ยไม่พังก็ทีไม่พังก็ที โหมันมันสุดๆอื้อหือหือโอ้โห โอ้ยมันไปเลยไม่เคยทำคลิปแล้วมันขนาดนี้มาก่อนเลยเพราะปกติไม่ค่อยได้แบบคือเราเน้นเก็บเสียงไงเล่นแบบย่องย่องไงแต่คืออันนี้คือไม่ต้องเก็บสงเก็บเสียงแล้วคือยิงแม่งทุกอย่างเลยที่มันขวางหน้าทำอะไร <laughs> เดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่ครับทุกคนเราต้องมาคุยกับใครเนี่ยอะคุยกับดิฟต้องการอะไรเอ่ยเขาต้องการให้เราไปทำลายอะไรไหมหรือไปหาอ๋อไปหาอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้บ้านหลังนี้ครับได้เว้ยเดี๋ยวเราจะไปไปคนเดียวใช่ไหมในเมื่อเราต้องทำ quest shotgun แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เก็บเสียงครับเอาปืน shotgun นะยิงกับบาลมันนะให้มันพังกันไปข้างถ้าปืนผมไม่พังนะ <laughs> ผมก็จะยิงจนกว่าจะจะเบื่อเฮ้ย แป๊บนึงนะ กองนี้มันเยอะจริงๆ ขอหน่อยเหอะ ก็มาดิครับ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  มาดิครับผม เอ้ยกระสุนหมด <laughs> เกือบไปเอ้ยเอาล่ะทุกคนตอนนี้ปืนรู้สึกว่าจะเหลืองอ่อยเลยครับ <laughs> ยิงเพลินไม่ได้แต่ดีนะผมคิดไว้แล้วว่าเรื่องเหตุการณ์นี้ไม่ต้องเกิดผมเลยเอาติดมาสองกระบอกไงเอาล่ะตอนนี้ได้หกสิบเอ็ดตัวแล้วครับเหลือประมาณสามสิบเก้าตัวนะครับก็ชิวๆวันนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงปืนกันแบบพรั่งพรูแป๊บหนึ่งต้องไปทางไหนวะเนี่ยอ๋อเลี้ยวขวาตรงนี้นะ ไปครับเฮ้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในบ้านคนเมื่อกี้เขามีน้ำมันขายเปล่าอาจจะขอซื้อน้ำมันสักหนึ่งแกลลอนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าน้ำมันเราใกล้จะหมดแล้วนะครับขับไปขับมาแม่งโคตรกินน้ำมันเลยรถคันนี้เนี่ยโอ้ยออกยังไงเนี่ยโอ้โหโอ้โหเล่นเป็นรถไต่ถังเลยโอ้โห โอ้ยเลี้ยวซ้ายฟืบ part นี้ต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะเริ่มเคลียร์พื้นที่ละให้แบบว่า map ของเรามันอยู่แบบ easy นะ โอเคจอดรถหน้าบ้านฟีบ เฮ้ย วู้ เยอะหนาหน้าเยอะหนาหน้าแป๊บนึงนะแกเรียงมาทางเดียวกันจะได้ยิงกระจายโบ๊ะเข้าให้สวย โบ๊ะเข้าให้มานี่โบ๊ะเข้าให้มานี่โบ๊ะเข้าให้เข้าให้เอ้ย อุ้ยแป๊บนึง reload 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 อุ้ยข้างหลังมีเพกซอมบี้ด้วยแป๊บแป๊บแป๊บ อือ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 อุ้ยโดนข่วนจนได้ว่าแล้วแป๊บนึงใส่หมุดก่อนใส่หมุดก่อนแป๊บนึง <laughs> อย่าเพิ่งตามมาดิวะอย่าเพิ่งตามมายิงระยะประชิดอุ้ยมันรอดลูกกระสุนมาได้ยังไงมาดิครับมาดิครับเอ้ยไอ้อ้วนมึงทนลูกกระสุนจังเว้ยเฮ้ย เออ อุ้ยเยอะไปเยอะไป โอ้ my god โอ้ my god ใส่ลูกศูนย์ก่อน แป๊บนึงโยมึงมึงหิวอะไรขนาดนั้นหิวอะไรขนาดนั้นหิวอะไรขนาดนั้น อุ้ยปืนพังโอ้เหตุการณ์นี้ต้องมาเกิดแป๊บนึงนะผมจะสลับปืนยังไงแบบรวดเร็วสลับปืนโอเควิ่งต่อเฮ้ยไอ้ฟู มึงห้าวเหรอวะหืม นี่มาเปลี่ยนปืนแล้วอยู่ได้อีกยาวยาวมาครับ มีไหมมีใครห้าวกับเราอีก ยังมีเหรอเออปืนสิบสองนัดด้วยลูกซองแบบไม่ชักนะครับผมบอกได้คำเดียวแล้วเอ้ย โอ้ยมันมาจากจุดอับมองไม่เห็นเอ้ย เออยิงยิงสองนัดเลยเปลืองกระสุนชิบเป่งเออไม่ก็ทำไมโอ้โห แปดสิบแปดตัวแล้วโอ้โหเมื่อกี้ยิงไปยี่สิบกว่าตัวเลยวะ <laughs> โอ้โหแสดงว่าเอาเรื่องเนี่ย โอเคครับเข้ามาในบ้านน่าจะเคลียร์นะไม่น่าจะมีซอมบี้แหละตอนนี้คือเราห้าวได้ประมาณนึงแล้วเพราะว่าปืนเหลือกระบอกสุดท้ายครับ <laughs> น่าจะเอาติดมาสักสามกระบอกจะได้ยิงกันให้แบบยิงกันให้มือสั่นไปเลยอ่ะ อู้ระเบิดนะครับยา luxury item โอ้โหเต็มว่ะทุกคน เศร้าจัง เต็มซะแล้ว เดี๋ยวนะผมต้องทำอะไรผมต้องยิงขาซอมบี้เหรอถามจริง เดี๋ยวนะ ถามจริงนี่คือตลกหรือว่ากวนติง <laughs> จริงเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย What the fuck What the fuck ให้ผมยิงขาซอมบี้ What the อุ้ย quest อะไรวะเนี่ย โอ้โหฆ่าธรรมดาไม่ชอบ ชอบไปยิงขา มา ต้องยิงที่ขาใช่ไหม นี่ เอาดิ แขขาขาด โอ้ยต้องยิงไอ้ซอมบี้ตาแดงเท่านั้นด้วยนะ เออมาครับ ขาขาดสองขาเลย โอเค เล็งที่ขาครับผม โอเค หกขาเรียบร้อย What the fuck <laughs> คืออะไรวะเนี่ย เออยิงขา โอ้โห ขาเด่น อุ้ย ยิงขามันไม่ตายนี่หว่าคน เอ้ย เอามาหน่อย อึ๊บ อย่าเพิ่งมา โอ้โห ภารกิจ ยิงตายไม่ชอบ ชอบยิงแบบทรมาน ยิงขาแล้วให้มันคานมากัดเราอีกที เอ้ย งงเว้ย โอเค ระเบิดครับ อุ้ย เอาแผงวงจรทิ้งไปแล้วกัน ไม่น่าจะได้ใช้ เอาระเบิดดีกว่า ระเบิดนี่มีประโยชน์กว่าเยอะฮะ โอเค เราจะเดินทางกลับไปหาทางด้านของดีฟ อุ้ย นี่ไงยิงขาแม่งคานกันมาเต็มเลยบอกแล้วว่าให้ยิงที่หัว เขาก็บอกแล้วว่ายิงซอมบี้ให้ยิงที่หัวก็เหยียบแม่งเลย โอเค ไปครับ สามร้อยเมตร <laughs> ภารกิจยิงขาซอมบี้นะ เฮ้ยแต่ว่าเราใกล้จะเสร็จ quest แล้วนี่อีกประมาณเก้าตัวนะครับผมก็จะเสร็จ quest แล้ว แต่ว่า quest อันบนเนี่ยทำลาย สิบสอง Plague Heart เนี่ยก็ก็ยังคงไม่เสร็จนะบอกเลย <laughs> อีกสักพักหนึ่งเพราะว่าน่าจะทำลายยากอยู่นะครับ สิบสอง อัน แต่ทำลายมาสี่อันแล้วนะก็เหลืออีกไม่กี่อันเองอะ โอเคจอดรถครับ มาไงเนี่ยพี่เออมายังไงวะเนี่ยปืนใกล้จะพังนะครับทุกคน เหลืออีกเก้าตัวเท่านั้นต้องทำให้เสร็จแบบรวดเร็ว นี่ยิงเอ้ยมาดิเอาเออเรียบร้อยครับเก้าสิบหกตัว เฮ้ยเหลืออีกสี่ตัวสุดท้ายครับต้องไปหาอีกสี่ตัวสุดท้าย อ่ะเราจะได้ไปขึ้นเงินกับ Bounty Broker ครับไอ้ไอ้นี่ไง มันจับมาอีกแล้วเหรอชอบทรมานโอ้ยผมว่าแล้ว ว่ามันให้ผมไปยิงขาทำไมเพราะไอ้บ้านหลังนี้มันเป็นตี้ชอบทรมานซอมบี้ทุกคน <laughs> มันจับซอมบี้มามัดแล้วมันก็ไม่ฆ่านะครับมันให้ผมไปยิงขาแบบไม่ให้ตายสนิทนะทุกคน <laughs> แบบให้สามารถคานกันดึบกระดึบได้เอออย่างนี้ก็ได้วะโอเคคุยกับดิฟโอเคฮะมี quest อะไรไหมเอ้ยซอมบี้ โอ้ยซอมบี้สองนาทีที่บ้านเราไม่น่าทันนะรถโคตรเต่าขอ trade น้ำมันได้ไหมมีน้ำมันขายปะโอ้โหน้ำมันไม่มี ตรงนี้มี outpost โอเคไป outpost ก่อนแล้วกัน จะทันปะวะเนี่ยโอ้โหซอมบี้หนึ่งนาทีกว่าๆนะผมว่าไม่ทันแน่ๆเลย เดี๋ยวผมขับลัดไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหแท้งน้ำเราแม่งโคตรเป็นสง่าราศีทุกคนดูดิโคตรใหญ่ ชนให้หมดเลย เอ้า เดี๋ยวนะ แบบเมื่อกี้ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ซอมบี้ผมเนี่ยผมทำไว้เก้าสิบเก้าตัวแล้ว เมื่อกี้ quest มันเสร็จเพราะว่าผมขับรถชนเดี๋ยวเป็นไปได้ยังไงวะ มันต้องฆ่าด้วย shotgun เชียว แล้วเมื่อกี้รถชนถือว่าทำ quest สำเร็จแล้วเอ้ย หรือว่าเขาหรือว่าเขาใจดีวะทุกคนแค่ตัวเดียวก็เลยแบบทำให้ quest เสร็จไป <laughs> งงว่ะเสร็จแบบงงๆฮะ ขอน้ำมันหน่อยโอ้โหยี่สิบแปดวิไม่น่าจะทันแล้วแต่ว่ายังไงก็ต้องเบิกน้ำมันนะแต่ไม่รู้ว่ามีน้ำมันหรือเปล่า น้ำมัน <laughs> ไม่มีเลย <laughs> กูว่าแล้ว เฮ้ย น้ำมันไม่มีครับเบิกน้ำมันยังไงได้อะอ๋อนี่ไงครับน้ำมันได้ แจ่มอยู่นะครับขอสักหนึ่งถังแล้วกันนะคุณพี่ มันจำเป็นจริงๆอะฮะอะไรที่ไม่ได้ใช้เราก็ทิ้งไว้ก่อน โอเคทิ้งทิ้งทิ้งไม่ได้ทิ้งสิเก็บพูดมาได้ไงว่าทิ้งอะ shotgun เก็บไป shotgun ทำ quest เสร็จแล้ว ก็เก็บไหม เก็บก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเราไปใช้ปืนอื่นที่มันจรรโลงใจเอาเป็นธนูแล้วกัน <laughs> ธนูเหมือนเดิม ธนูน่าจะดีกว่าเยอะโอเค เอาล่ะทีนี้เรามีน้ำมันมี molotov เหลือไหมผมจะเอาไประเบิดคลังซอมบี้ฮะโอ้มีแค่สองขวดเองรวมข้างในเป็นสามแล้วก็เอาประทัดไปโอเคเอาประทัดโอ้โหเอาไปต้องหกอันเอาไปเยอะเกินไปสี่อันก็พออ่าผมจะ craft molotov นิดนึงครับผมจะทำลายหัวใจซอมบี้ใช่ไหมเพราะเรามีน้ำมันเยอะครับ molotov น่าจะง่ายอยู่ครับไงวะอ๋อในนี้ใช่ปะ โอเคอยู่ข้างบนนี่ไงครับสองได้ถึงเก้างั้นครับสักเอ่อสองสามหกสามหกแล้วกัน ครับสักหกครั้งครับสักสามครั้งก็จะได้ยี่สิบเจ็ดอันโอเค จัดไปฮะตอนนี้เราจะมี molotov ยี่สิบเจ็ดขวด <laughs> อุ้ยปากันให้ไหม้ไปข้างเลยผมบอกเลย เอามาเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปทำลายหลายๆอันนะครับมันจะได้เสร็จๆไปนะผมเพิ่มเลือดนิดนึงแล้วกัน ฟืบค่อยๆเพิ่มโอเคและทีนี้แล้วก็ควรจะต้องมีอะไรไปอีกไหมน่าจะพอแล้วนะโอเค quest ไม่มีแล้วด้วยนะครับผมมีคนอื่นต้องการทำ quest ไหมไม่มีด้วยนะฮะเออทุกคนก็ดูสงบนิ่งดีนะฮะโอเคแล้วทีนี้เราก็ถึงเวลาครับ <laughs> ก็เคลียร์หัวใจซอมบี้ให้เสร็จเรียบร้อยเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่าตรงนี้อันตรายแล้วก็ตามด้วยตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นโอ้โหแล้วในเมืองซะด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรฮะในเมืองจะได้ปลอดภัยถ้าเกิดเคลียร์สามอันได้เสร็จเราก็จะเสร็จๆไปเลยแล้วกัน มา อืออืออือ เออเรียบร้อยครับเออทีนี้เนี่ยผมรู้แล้วนะครับผมว่า อ่าว่ามันสามารถกดหลบได้แบบเวลาซอมบี้มาแล้วก็แบบฟุ๊บอะไรเงี้ยหลบได้อยู่แต่ว่า ผมไม่ถนัด <laughs> มันกดตัว ท่อดังจริงๆเลยนะเราเนี่ย <laughs> มันกดตัว C ได้ด้วยมันกดตัว C ได้มันมันจะหลบใช่ไหมผมก็รู้อยู่แต่ว่า <laughs> ไม่เคยกดเลยครับกดไม่ทันผมไม่ถนัดเท่าไหร่นะโอเคเติมน้ำมันก่อนแล้วกัน รถคันนี้มันไม่ค่อยได้ใจผมเลยครับได้แต่สวยนะได้แต่เท่แล้วกันไม่เรียกว่าสวยได้แต่เท่แต่แม่งช้าอย่างกับเต่า ไม่ไหวจริงโอเคเราจะไปทำลายหัวใจซอมบี้กันแบบเท่ๆเลยนะครับทุกคน ไปตรงไหนดีไม่หรือว่าเราจะเคลียร์สามอันล่างก่อน เออผมว่าเราเคลียร์เอาใกล้ๆก่อนดีกว่านะตรงนี้เนี่ยเอออยู่ตรงไหนอ่ะสามร้อยเมตรหันหลังไปเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วไปกันเลยตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเย็นๆแล้วนะครับผมถ้าเกิดมืดเมื่อไหร่เราจะเราจะไม่ไประเบิดนะเราจะเรียกว่า พักผ่อนนะครับตอนคืนแม่งมืดเหลือเกินไม่ไหว เลี้ยวซ้ายอึ๊บ ผมจำได้ว่าเหมือนผมเคยมาทำแล้วมันเป็นกระต๊อบกลางนาเอ้ยแต่ว่าอาจจะคนละที่มันคล้ายๆกันแหละมั้ง <laughs> ถ้ามันทำลายแล้วมันก็ต้องหายไปแล้วสิเอออาจจะยังไม่ทำลายหรอก เออนี่ชนแม่งให้มั่วซั่วไปข้างเลยนี่ชนชนชนอ่ะ มา มา มาดิครับ มาดิครับรถผมหุ้นก่อครับโอ้โหเหลี่ยงหน้ากันมาเลยครับ โบ๊ะให้โบ๊ะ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 อ่ะครับจอดนะครับโอเคประมาณนี้ก็พอเอาพอหอมปากหอมคอ เฮ้ยหลบนี่ไงบอกแล้วว่าหลบเป็นนะบอกแล้วว่าหลบเป็น <laughs> แต่ไม่เคยหลบโอ๊ยเฮ้ยหลบนี่ไงบอกแล้วว่าหลบเป็นแต่ขี้เกียจกดไว้เฮ้ยเออ กินท่อเป็นอาหารชัวร์ๆเอ้ยโอ้โห แรง นี่ไง แอบยืนอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย วิ่งมาทำไมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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  เอ้ยฟันคอมันเลยโอเคครับโอเคทุกคนถึงเวลาที่เราต้องปา ไป ไป สามสี่โอเค ผมปาไปก่อน ปาไป โอเคครับ ปาประทัดไปแล้วไป ต่อเลย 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 ไม่เผาไหม้มันเผาไหม้มันเย้ <laughs> พวกแกไม่ได้แดกฉันหรอก <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนเสร็จไปหนึ่งอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเวรกรรมอีนี่อีนี่โอ้ยเอออีนี่แป๊บนึงขึ้นรถต้องขึ้นรถอุ้ยต้องขึ้นรถก่อนอีนี่มันแรงอีนี่มันแรง แป๊บนึง อ่าขึ้นมาไม่ได้รถกูหุ้มเกาะเอ้ยสะบัดมันออกเฮ้ยไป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 โอ้โหมันทุบมันทุบไปออกไอ้ออกออกเอาจูบหน่อยจูบหน่อยโอ้โหนี่ไงจูบทั้งคนทั้งรถโอ้โหแล้วรถกูติดอีกไอ้ เดี๋ยวเอ้ยลงมา โอเคฮะโอ้โหมันมาจากไหนวะไอ้แฟเรลอะไอ้ซอมบี้โบะโบะเอาเออพอแล้วพอเหอะ พักสงบศึกก่อนได้ไหม <laughs> ขอไป loot ของก่อนได้ไหมโอเคเพิ่มเลือดก่อนครับตอนนี้เลือดไม่เต็ม โอ้เมื่อกี้จะจบแบบสวยงาม happy ending แล้วไอ้แฟเรลแม่งมามันเสือกอะทุกคน <laughs> ถ้ามันไม่เสือกนะผม easy เลย โอเคได้ของมาก็ กะโหลกมาก <laughs> ทำไมของในเพคฮาร์ดมันดูกะโหลกจังอะทุกคนผมจะโชว์ให้ดูการยิงระยะไกลแบบเทพๆฮึบ ใครอยากเป็นลูกศิษย์ผมสมัครมาเลยครับ <laughs> ขิงจะจัดโอเค โอเคหัวใจย่อยสลายไปแล้วทีนี้ที่นี่เราก็น่าจะเคลียร์ ไป ถ้าเกิดทำลายเพคฮาร์ดหมดแล้วมันจะเป็นยังไงวะทุกคน นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บางคนก็บอกว่าผีมันจะอ่อนลง บางคนก็บอกว่าผีมันจะแข็งแกร่งขึ้น วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรข่าวลือหรือข่าวจริง อ่ะชนมัน โอเค รถเรายังไม่พังนะฮะ แต่เสียงเหมือนจะพังเลยเมื่อกี้ เอ้ย เอ้ย โอเค ค่อยๆขับ เฮ้ย มาเกาะรถฉันทำไม ซอมบี้ เอ้ย นี่ชนไป ปัญหาที่แท้ทรูคือรถควันขึ้น อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีไอตัวอ้วกอยู่ แป๊บนึงนะ ยิงนี่ก่อน โอเค ให้มันระเบิดบุ้มไป โอเค ผมมีทริคแล้ว ผมว่าซอมบี้มันไม่ฉลาดอย่างที่ผมคิดนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมปาประทัดยังไงมันก็ต้องวิ่งไปหาประทัดมากกว่าผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะไม่ฉลาดขนาดนั้น โอเคทุกคนไป เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนวะ นี่เหรอ ในนี้เหรอ โอเคฮะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ มีประทัดอยู่สองอัน ต้องรีบปา แล้วก็รีบปาข้างใน มีทางออกทางเดียวเหรอ อุ้ยแป๊บนึง ซอมบี้ชุดใหญ่เหมือนกันนะนะ อุ้ยผมว่ามันอันตรายว่ะ ถึงแม้ซอมบี้มันจะไม่ฉลาดอย่างไรก็เถอะ แต่มันอันตรายนะทุกคนนะ อือหือ โอ้โห มันมาซะแล้ว มันมันมาจองกระถินผมแล้ว ประเด็นคือมันเข้าออกได้ทางเดียวไง ถ้ามันเข้าออกได้สองทางนี่ผมว่ามันก็ชิลๆอยู่นะ แต่เข้าออกได้ทางเดียวผมว่ามันก็ไม่ชิลอยู่ โอเค มันค่อยๆเดินไปครับ ทีนี้ผมจะต้องปาประทัดไว้ตรงนู้นนะครับ ให้มันวิ่งไปตรงนู้นได้หมดเลย แล้วผมก็เข้าไปปาด้านในแต่ก่อนอื่นเลย ต้องเคลียร์ด้านในให้ตายก่อนครับ มีกี่ตัวต้องเคลียร์ให้หมด โอเค ตัวนู้นก่อน โอเคครับ สวยหนึ่งตัว อุ้ย มีสามตัว โอเค ตัวนู้น โอเค สวย อยู่เฉย อยู่เฉยสิ ผมมองไม่เห็นเลยควันแดง โอเคครับ ตาย ตรงนี้ อีกหนึ่งตัวครับ อย่าให้โดนกระจกแตกแล้วมึง สวย ข้างในน่าจะเคลียร์แล้วไหม ขอเดินดูรอบๆก่อนแล้วกัน เก็บกระสุนก่อนครับ โอเคครับ อุ้ย อันเบลเลอร์เลยนะ โอเค มีประตูออก อู้ โอเค มีทางออกทางนี้ เอาล่ะ ทีนี้ผมว่าน่าจะไม่ยากนะ ถ้ามีทางออกทางนี้ ผมเปิดประตูทางนี้ไว้ก่อน เพื่อฉุกเฉิน เอาล่ะครับ เดี๋ยวผมจะโยนประทัดออกไปด้านนอก แล้วผมก็ค่อยเข้ามาปา ไฟเดอะโฮ ไปครับทุกคน ปา เร่งด่วน ปาแบบเร่งด่วน เอาเลย เอาเลย ระเบิด ระเบิดสิ ระเบิด ระเบิด ระเบิดสักที โอเค เย่ easy อีกแล้ว อุ้ย ตายเฉพาะตัวแดงๆเหรอ ตัวไม่แดงไม่ตาย เจ๊ทำไรครับ นี่ไง ตายซะ งงอะสิเพื่อนแกเป็นอะไร อยู่ดีๆเพื่อนแกล้มฟุบไปหมดเลย เฮ้ย ตายตามกันไปเลยจะได้ไปเกิดพร้อมกัน ในตัวเรามีของก็ไม่เยอะมากครับ ตัวเรามีสล็อตสามอันเอง โอเคมันมีของก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะเป็นของแบบก็ออกแนวกากๆพอสมควรนะเดี๋ยวอะไรที่ไม่ใช้ผมก็จะ drop มันเฮ้ย ที่ตีปะเนี่ย อุ้ยเป็นเป็นพวงเลยอะไรก็ไม่รู้ครับใช้ได้อยู่นะครับขอแง้มดูก่อนครับว่าในนี้มีอะไรถ้ามันมีของดีๆเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาวันหลังแล้วกัน เพราะว่า น่าจะเก็บไว้หมดโอเคได้ material มาครับแจ่มเลย ที่จริงก็เคลมตรงนี้เป็น outpost ก็หมดเรื่องนะครับเอ้ยพอดีเลย เอ้ยแต่ว่าไม่เอาผมอยากจะเคลม outpost แต่แถวบ้านเราเพราะว่าแถวบ้านเรามันแบบ มันน่าจะมันน่าจะดีกว่าไหมเดี๋ยวผมดูก่อนแถวแถวบ้านผมมันมีพื้นที่ที่เป็น material หรือเปล่า ไม่งั้นก็จะเคลมที่บ้านนะครับอ่าฮะตรงนี้ได้ยานะครับตรงนี้ได้อาหาร ได้ material รู้สึกว่าจะไม่มีนะ เออว่างั้นเคลมตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้เก็บของตรงนี้เลย จัดไปทุกคนมันแค่สองร้อยห้าสิบแต้มเองก็คือแบบขี้ปะติ๋วอะ เดี๋ยวเรามาลบทิ้งวันไหนก็ได้นะครับโอเคแต่ทีนี้ผมก็จะเก็บของที่แบบไม่ได้ใช้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอย่างเช่นยานู่นนี่นั่นเราจะได้เอาของตรงนี้ในเก็บให้หมดเลยนะครับแบบชิลๆอย่างน้อยนะครับของพวกนี้เนี่ยอย่างเช่น crowbar ที่งัดประจงประแจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ใช้ทุกคนเราสามารถเอาไปย่อยเป็นน็อตได้มันก็มีประโยชน์กว่าการที่เราจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยทิ้งไว้อย่างงี้มันไม่มีประโยชน์นะครับเอาไปย่อยดีกว่า เพราะว่าน็อตเราก็จริงๆเราก็ขาดแคลนอยู่นะครับอนาคตมันก็ต้องใช้เยอะพอสมควรนะ โอเคเก็บน็อต เอ้ยโอเคผมลืมเลยทุกคนผ่าน Bounty Broker พอดีเดี๋ยวไปแลกคูปองอาหารกับคุณ Bounty Broker ก่อนมันชาร์จเรามันเข้าชาร์จเรา เออ ลูกตุ้มหน่อยไหมแดกลูกตุ้มหน่อยไหมแดกลูกตุ้มหน่อยไหมเออโอเคครับเรามีภารกิจมาแลกของรางวัลกับ Bounty Broker เอาเปลี่ยนเสื้ออีกอะเออขยันเนาะ โอเคแป๊บนึงนะของเราเต็มปะเนี่ยโอเคมีช่องว่างอยู่นะครับผมจัดไป นี่เราแลกปืนอะไรมาปืนลูกซองเหรอ เช็ดเคปืนลูกซองเป็นลูกซองตำรวจนะฮะดูสิ เอ้ยมันก็ใช้ได้อยู่นะ อยากจะลองยิงสักนัดสองนัดไอเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันลงมาหน่อยมาเป็นหนูทดลองโป๊ะเข้าให้เอ้ย มันไม่แรงเลยวะ ไม่แรงอ่ะ โอ้ต้องยิงยิงตัวไม่ตายต้องยิงต้องยิงหัวนะ โอเคพอแล้วแหละ <laughs> เปลืองลูกกระสุนเดี๋ยวปืนจะพังด้วยครับกลับบ้านดีกว่าทุกคนกลับมาแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวจอดรถดีๆหน่อยให้แบบสวยงามเอาหน้าออกดีกว่าโอเคมา จอดรถให้ตรงนิดนึงครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหยุดเอาละสวยงาม เฮ้ยเดี๋ยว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  มายังไงวะเนี่ยอุ้ยมาตายนะตายนะเอออุ้ยโดนยิงทะลุเลยโอเควู้สวยงามสองคันแล้วเป็นรถหุ้มเกราะนะครับส่วนคันนี้ สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวผมเอาของในรถเก็บก่อนนะครับ เรามาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องลังเล เก็บของเก็บเก็บเก็บโอเคของเต็มเก็บให้หมดเลยโอเคถอยรถฟืบฟืบชึบ จอสวยงามเป็นไงบ้านเราครับมีรถหุ้มเกาะสามคันเลยครับบ้านเรานี่มีพัฒนาการครับตั้งแต่ part แรกจนถึง part นี้เนี่ยมีพัฒนาการสุดนะเฮ้ยเดี๋ยวนะจานดาวเทียมอันนี้คือมันมีนานแล้วหรือว่ามันเพิ่งมีวะทุกคน <laughs> ผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันมันเหมือนเหมือนเพิ่งมีป่ะวะผมไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่เคยเห็นเลยวะเออแต่ว่าถ้าเกิดมีก็อาจจะผมอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตนะทุกคนโอเค เอาล่ะเข้าบ้านกันนะครับพักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวพาจิมมี่ไปนอนพักก่อนจิมมี่ก็ค่อนข้างที่จะง่วงนอนสุดๆแล้วแหละนะครับ ไปครับนอนโอเคครับผมก็สำหรับ part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับผมก็รบกวนนะครับช่วยกดไลค์กันคนละครั้งนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบมากๆก็อยากจะแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับก็เจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับเกม State of Decay วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย